สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยในช่วงเวลานี้นะคะ 17:35 น.โดยประมาณกับดิฉันอรนิตเพชรวงศ์สิริค่ะและนี่ก็คือผลงานของวิทยากรของเรานะคะอาจารย์วิสิทธิ์บุญเรืองค่ะอาจารย์วิสิทธิ์สวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์วิสิทธิ์ก็จะเขียนครอบครัวควายยิ้มให้พวกเราได้ชมนะคะ
ครับผมลักษณะมันก็จะกึ่งๆการ์ตูนนิดนึงนะครับแต่ก็อิงเค้าโครงจากความเป็นจริงนะครับแล้วก็เพื่อต้องการให้ผู้เสพงานศิลปะเนี่ยเกิดความสุขเมื่อได้เห็นภาพครับ
ค่ะและวันนี้ใช้เทคนิคสีอะไรคะ
ใช้สีอะคริลิกบนผ้าใบครับโดยใช้ลักษณะการแต้มนะครับแต้มทับไปเรื่อยๆครับ
ค่ะโชว์รอยพู่กัน
ครับผม
อาจารย์วิสิทธิ์ใช้สีไม้ร่างโครงสร้างตัวควายด้วยรูปทรงเรขาคณิตเช่นวงกลมและสามเหลี่ยม แล้วใส่รายละเอียดเช่นตาปากและขาตามจินตนาการของศิลปินที่ต้องการสะท้อนให้เห็นถึงอากัปกิริยาและความรู้สึกของควาย ก่อนวาดควายอีกตัวหนึ่งที่กำลังนอนเอียงคอมองหน้ากันและกันอยู่
ก็คือก็มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับตัวยืนนะครับก็คือร่างทรงกลมก่อนแล้วใส่หัวแล้วก็ปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะโดยเฉพาะในส่วนของขานะครับอันนี้ทั้งนั้นก็ดูจากศึกษาจากของจริงมาบ้างแล้วก็มาประยุกต์
หลังจากร่างภาพแล้วอาจารย์วิสิทธิ์ใช้พู่กันกลมขนาดใหญ่ระบายพื้นหลังด้วยสีน้ำตาลอมเหลืองเป็นรอยทีพู่กันสั้นๆในแนวดิ่งเพื่อสร้างบรรยากาศให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น
ก็ขึ้นอยู่กับตัวชิ้นงานด้วยครับอย่างตรงนี้ผมต้องการให้เกิดความอบอุ่นนะครับก็เลยเลือกโทนออกสีเหลืองนะครับซึ่งมันดูแล้วมันจะคุมทั้งหมดเลยดูแล้วมันจะอบอุ่นนะครับ
สำหรับสีพื้นล่างอาจารย์วิสิทธิ์ระบายด้วยสีเขียวอมเหลืองป้ายรอยทีพู่กันเป็นแนวนอนเพื่อแยกพื้นที่ออกจากพื้นหลังและแทนลักษณะพื้นผิวของกองฟางก่อนระบายรั้วไม้ไผ่ด้วยสีเขียวอ่อนโดยป้ายเป็นรอยพู่กันที่ยาวกว่าเดิมเลียนแบบลวดลายของไม้ไผ่ตามธรรมชาติ จากนั้นระบายเพิ่มน้ำหนักเงาบริเวณพื้นล่างและพื้นหลังด้วยสีที่เข้มขึ้น ส่วนควายทั้งสองตัวอาจารย์วิสิทธิ์ระบายด้วยสีน้ำตาลอมเทาทิ้งรอยพู่กันในแนวดิ่งเป็นลักษณะพื้นผิวของตัวควาย ก่อนระบายหัวด้วยทีพู่กันที่ยาวขึ้น แล้วระบายที่จมูกและปากด้วยสีที่เข้มกว่าเดิม โดยเว้นเขาไว้ระบายในภายหลัง จากนั้นระบายเพิ่มน้ำหนักเงาด้วยสีเข้มตามอวัยวะต่างๆของควายเพื่อให้ดูกลมมนมีมิติ โดยตวัดทีพู่กันให้เนื้อสีกลมกลืนกันและใช้สีเข้มระบายกีบเท้า อาจารย์วิสิตระบายเขาควายด้วยสีน้ำเงินที่ผสมสีดำจนเข้ม โดยป้ายเป็นรอยพู่กันในแนวดิ่ง เพื่อเลียนแบบลักษณะพื้นผิวของเขาควายตามธรรมชาติ ก่อนใช้สีเดียวกัน ระบายเพิ่มความเข้มบริเวณจมูกและปาก แล้วระบายไล่น้ำหนักเงาบนตัวควายด้วยสีเข้ม และวาดคิ้วให้ชัดเจน จากนั้นระบายสีรั้วด้วยสีเขียวและสีน้ำตาลที่เข้มขึ้น ทิ้งรอยพู่กันเป็นลายไม้ไผ่ที่ชัดเจนมากขึ้น อาจารย์วิสิตเปลี่ยนไปใช้พู่กันขนาดเล็กวาดคิ้วและตาด้วยสีเข้ม ซึ่งดวงตาจะมีลักษณะคล้ายงานจิตรกรรมไทย แล้วค่อยๆแต้มสีเก็บรายละเอียด และเกลี่ยน้ำหนักเงาของอวัยวะแต่ละส่วนให้ผสานกลมกลืนกัน ก่อนระบายช่องปากและช่องหูด้วยสีส้มอ่อน จากนั้นระบายสีเงาของควายและรั้วไม้ไผ่บนพื้นล่างด้วยสีเขียวอมน้ำตาล
ก็ใช้สีเขียวเขียวเดิมที่ผสมไว้แล้วนะครับแล้วก็เจือกับสีน้ำตาลเพิ่มความเข้มอีกนิดนึงแล้วก็ระบายทับแต่ถ้ามันระบายครั้งเดียวมันก็จะไม่เข้มต้องปล่อยให้สีแห้งสักพักหนึ่ง แล้วค่อยนำสีเขียวที่เราผสมให้เข้มแล้วก็ระบายทับเพิ่มไปอีกจนกว่าเราจะพอใจในน้ำหนักความเข้มนะครับ
ท่านผู้ชมคะเวลาที่เราพูดถึงควายหรือว่าเห็นควายเราจะมีความรู้สึกว่าเป็นสัตว์ที่ทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะ แต่สำหรับภาพนี้เวลาที่มองแล้วเรามีความรู้สึกว่าควายก็มีความสุขในแบบฉบับของควายนะคะ
ครับผม ก็คือภาพนี้ต้องการสื่อเห็นว่า ควายที่เรามักจะดูถูกว่าโง่แล้วก็เป็นสัตว์ที่ใช้แรงงานครับแต่มันก็ยังมีปฏิสัมพันธ์กันมีการคุยกันมีรอยยิ้ม แล้วก็ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในกรอบอยู่ในคอกนะครับแล้วก็ถ้าเรามองย้อนกลับมาดูที่ตัวคนหรือว่ามนุษย์ที่เราเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐนะครับแต่บางครั้ง บางเวลา ความสุข ก็หาไม่ค่อยได้หรือว่าแทบจะไม่มีความสุขนะครับ
ค่ะ ต้องเรียนรู้จากสิ่งรอบข้างรวมไปถึงสัตว์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์วิศิษฐ์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ การทำกรอบผ้าใบใช้เองโดยใช้ผ้าดิบเป็นพื้น ควรจะนำมาระบายด้วยสีน้ำพลาสติกสีขาว เป็นการรองพื้นไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้เนื้อสีซึมลงไปในเนื้อผ้ามากเกินไป เพราะเนื้อสีที่ทารองพื้นจะไปช่วยอุดตาผ้าให้มีพื้นผิวที่เนียนเรียบมากขึ้น